บัดนี้เท่าตาสาอุลาลงลูกตกลงสิถือเพศสาต,ตุกเขตบอกเรื่องะแลงคอแนแ่วว่าตะตาดูกอนเด้อลูกแก้วดอกฟังพอสิบัญญยายพอนี่ดีใจลายต้อลูกซ้ายข้าวนี่ ลูกได้ทำดีแล้วบอกคัดแนวโอวาทเจ้าสลัดชูแล้วพ่อคอย่องโยกย่องนี่จังแม่นลูกพอ่อเอาใจพอ่อบอกึ้นคัดทิฐของวัดพอสิสอนให้จำว่าเองเ้าเจ้าไปค้องผาคาสาเพศไหมเจ้าสิได้เข้าใจปฏิบัติถูกต้องอันค้องเข้าเกาลัง ท่านผู้ฟังโยนีล้วนแต่เป็นเมธีเคยได้พอ่อเคยได้พานเคยเป็นเท็เป็นจานเป็นนักปาดสลาดหูหูหน่อยจงคอยฟังหามันปิดปาดพังเกินล่วงอย่าถือสาอุปเปกขารรมะก่อนทว้ตอนนี้ ฟังว่าจีองคอยถ้าแหลงก่อนสอนสั่งถืกอพิษอย่างย่าฟาเวา้าวิจารแจ้งจังคอยจางฟังเด้อแดงโลกลาฟังพอแล้วจำโจดคำเออเออเอ,อ้ยออนี่เม่นคำคติโพตวิภาคคำควรวอน ข้าเจ้าไปค้องผ่ากาซาส่งเครื่องแพทสีเหลืองได้ห่อหุ่มดอกภุม่มเจ้าให้ตังลังอย่าได้เหตุคือแต่ขังเข้าเมื่อเป็นโยมเห็ดให้สมเป็นเน้นเราก่าอประสงค์เจ้าเซกซาเอาเฮียนหูขยันดูสีหูป้องของนี่นี่นั่นๆก่ยันสู่ทองเฮียน สิกขาบทเจ้าย่าให้เห็ดแปดเปืือนเพียมพรรมกระทำตามหนึ่งสงสามถึงสิบให้คอยสำรวมวาย,เ,ยเหียนอันใดจงเฮียนแท่อย่าเลาะและให้ตั้งต่ตอ,อย่าได้เป็นคือพ่อข้าวมอบวดตั้งแต่กี่ทั้งกี่ขานผัดเมนมันทั้งกี่ดือกับะพองนั้นจนกี่กากินหัว คำเออเออเออเข้าวเป็นจั่วนั่นเหลือเกินคิดขึ้นมาได้ห ouais ลงอ่องไงพ่อโตจังหวนพ่อเหตุผลพ่อจังโอ้อองขันคิดได้แต่เป็นเบาคงสิดีกว่านี่แต่การกี่สองบ่เห็นนั่นละน้ารูกคำเออเออเออออง เออเสวอว่าการบวชนั้นย่าได้บวชแต่ทั้งกายใจให้หมายของธรรมดอกปั่มเพียนเฮียน,นพร้อมถนอมตนตรงตัง้งเจตตั้งให้ตั้งต่อบาปอย่าทํกากรรมอย่าก่ออดตปะต่อตั้งฮิลินอมแนบน้ำาอต่อกรมบาปไปเอาใจใส่เก่งกวง หอ้ต้อกําบาปใบเอาใจใส่เก่งกลัวตัวทำเองหากเห็นเองสวัวดีเจ้าของห่วงพอซ้มดูวันมือคือควรแค้นควรแปรนับแต่มือเสียสวยขันซ้อมแล้วกะอ้อนใจ ศาสนาเลยซิหุงบ่อใดพราะว่าขาดคนถือทำตะพือ่อาำใจต่อเหตุของจังมองมอง่วงเป็นเจ้าหัวผู้ค้องผ่าอุบาสกอุบาสิกาเอาใจห่างเห็นกันคนเห็นกันไปคนละทางเจ้าก็เห็นจังสันค่อยก็เห็นจังสีกติตั้งอกตั้งกัน Cháu cà hình chăng săn, còi cà hình chăng xì, tăng cà bò lông hoi, lợi xì phôi mùa mỏng, hệt khóng bỏ áo tròi. Cán mùa hấu cao còi, bò bóng đỏ, nhu xuôi, sa xa ná, cà xì xuôi, bò lương lườm, xì xướm thoi quân hùa chính nắp mưu nòi, phùa quân thoi nằn tìm mương. บันด้หยิบมือเดียวพวกมู่พานหนักเต็มบ้านขาดลักฐานบ่เห็นแจ้งความเป็นจริงจังได้ต่างโยมเอ้อเอ้อเอนับแต่มือเสเหินหางการแม่นเอาบ่ได้คงสิมางมนสาลาย เหลือแต่มัวนองอายฝงมูเยาวสนสิเป็นคนสู้สักสวยดึงไปนามเมนอิลีเดล่าเฝ้าศึกษาให้ตวนที่โอกาสเจ้ายังมีพอขอฝากไว้ซ้ำนี้ให้เจตั้งต่อจริงเจ้าอย่าได้โยนิ่งให้เฝ้าหำเพียนศึกษา คำเออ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 พ่อกะว่าจะสอนสั่งความเพียงเนียงทำให้ดีเด้อแก้วสิเป็นแนวเก้าไตอนาคตกันไก่สองไว้นมืดมัวงกันไปนามให้หินตองนั่นละนะดูคำเออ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 าจบเพียงสำนีน้อง โอ้ตัวน่นาโย้มผปรดไดก็มาหับสมหับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูบาในเดอเพื่อเป็นกำลังใจในการเ็ดคคิปต่อไปอขอเจริญพร